สวัสดีเพื่อนครับวันนี้กับเกม Virtua Fighter ห้า นะครับ เป็นเวอร์ชัน Remaster ด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็มีการนำเอาเกมนี้กลับมาให้เราเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีระบบการเล่นที่คล้ายๆกับเกมครั้งเดิม แต่ว่าจะมีการปรับภาพกราฟิกใหม่นะครับ อันนี้ก็มีตัวละครที่กลับมาหลายตัวเลยนั่นเองนะฮะ ก็มีตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ก็คือเอาของเกมเวอร์ชัน PlayStation สามนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ ไปเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ กับตัวละครก็มีอากิระมีอะไรอย่างนี้ที่โผล่มา ตัวละครเด่นๆก็มีซาร่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะเล่นเป็นตัวไพชังครับ ไปครับ น่าจะพอจำได้อยู่ครับ ท่าเธออะไรก็กดง่ายครับ จะมีปุ่มต่อยกับปุ่มเตะนะฮะ
準備はいい？
ไป แล้วมันจะมีระบบ ring out ด้วยนะฮะ ระบบ ring out ก็จะเป็นระบบออกนอกสนามนะครับ โอ้ย ยังไงครับเนี่ย นี่ โอเค เรียบร้อยครับ จะเน้นแบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกมเร็วนะเกมนี้ จะใช้เวลาไม่นานครับในการเล่น ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวินาทีเห็นปะ เกมมันไวฮะ โอ้โห เจออย่างนี้ก็เสยครับ ตัดขา เรียบร้อย ลีโอไปใช้ท่าแบบจกๆอะไรอย่างงี้นะ อุ๊ยอุ๊ย คอมโบหน่อย นี่ ที่มันมีคอมโบต่อเนื่องได้นะครับ ตกเวทีไปแล้วครับ <laughs> มันจะมีระบบการตกเวทีด้วยนะ ซึ่งพอตกเวทีก็จะ ring out แล้วก็แพ้ไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเลือดเยอะหรือเลือดน้อยก็ตามนะครับ
私の方が強かったみたいね。
มาแล้วเจอซาร่าแล้ว คราวนี้ก็ ผมว่าภาพกราฟิกก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นในระดับ PlayStation สี่ นะครับ
I assume you're ready.
แต่เรื่องการใช้ภาคเสียงเสียงภาคอะไรก็น่าจะใช้จาก Engine เดิมนะครับ ผมคิดว่าเป็นเกมฟรีที่ดีนะ เพราะว่า เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้ทดลองเล่นเกม Virtua Fighter ห้า นะครับ อาจจะมีเผื่อเผื่อไว้ภาคหกอะไรอย่างนี้นะ <laughs> จริงๆคนเคยอาจจะเคยเล่นบนเกมยากุซ่ามาครับมันเป็นเกมตู้อาร์เคดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ น่าจะเป็นยากุซ่าภาคที่หกครับ นี่ แต่นี่มีการปรับภาพกราฟิกใหม่นะ ไปครับ นี่ยังไง มาครับ ถึงกับอึ้งทุ่มได้นะครับเกมนี้ โอ้โอเซเซเซ มาครับ โอ้โหถึงจะตกไปเลย
Round three.
นี่เขาลิงเอาได้แล้วสิฮะใช่ปะนี่ไงใช่ปะมันลิงเอาได้นะครับ มายังไงผมจะเตะให้ลิงเอา ได้ปะได้ว่ะ <laughs> ง่ายมากเลยอ่ะแบบเซ็ง <laughs> ลิงเอาออกไปแล้วนะครับออกสนามนะครับ ออกสนามเซ็งถึงกับเซ็ง
大したことないわね。
นี่เจอเรมิสเตริโอไม่ใช่ <laughs> นึกว่านึกว่าเรมิสเตริโอนะครับดูหน้ากาก เรามาเจอด่านมวยปั้มนะครับ มา
Round one. Ready, go!
มาครับจังหวะนี้ combo โอเคผม perfect ไปครับ เลไม่ค่อยออกท่าเท่าไหร่เลยครับ <laughs> เลออกท่าหน่อยเล ตัดขาครับจังหวะนี้ มาแล้วครับ เริ่มมาครับจังหวะนี้ สวยงาม
Round three. Ready, go!
โอ้โหเจอเตะขาไปหนึ่งทีฮะ ดาดเดินอะไรก็สวยนะไฟไฟเฟยอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ ระดับ เทคเคนอะไรอย่างงี้นะครับแต่พอที่จะไปได้อยู่ผมว่า อ่า
あなたにはクンフーが足りないわ。
ส่วนเรื่องระบบของการเล่นก็จะมีเหมือนกับการกันการต่อยการเตะเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีการทำคอมโบแบบต่อเนื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็โอเค เพราะระบบการเล่นมันคล้ายๆเดิมคล้ายเดิมเลยแหละนะ โอ้โห ไปครับยังไงจังหวะนี้ อันนี้ดาดดาดเก่าแล้วนำมาทำใหม่ฮะ อุ้ยมันบล็อกไอ้ไอ้แจ็คกี้มันชอบบล็อกฮะ นี่ มันมันชอบมันจะใช้ท่าคล้ายๆมูดลีอะ นี่
Round two.
มันเปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนขาได้ปะ ไปครับ ขอทุ่มหน่อยเถอะ ทุ่มซะหน่อยเถอะ <laughs> ทุ่มกำแพงอะโอ้โหถึงกับเจ็บ
Round three. Ready, go!
โอ้โห เรียกว่าสวนหลังอะ บล็อกอีกแล้วโอ้โหมันต่อยท้อง ถึงกับจุก โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เตะครับยังไง เอ้า นี่แน่แต่กดจุด เรียบร้อย
私の方が強かったみたいね。
อันนี้ก็จะไซส์ใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหวี่ยงหรือเปล่าฮะ
This'll hurt you more than it hurts me.
ไปครับจังหวะนี้
Ready, go!
มา โอ้โห เดี๋ยวก่อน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 ใจเย็น ว้าจ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่แน่ครับ
Round two. Ready, go!
มา มา มายังไง อาจู อาจ้า เรียบร้อยไหม
Knockout! Round three. Ready, go!
อือหือสวยงาม เรียบร้อยครับ
大したことないわね。
เจอตัวเองครับจังหวะนี้
Round one.
จะไหวไหมครับเนี่ย
Ready, go!
น่าจะไหวครับนี่เตะ โอ้ดาบจีนสวยอยู่นะฮะ กลับมาทำใหม่นี่ก็ดีขึ้นนะครับ การ remaster ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสผู้เล่นใหม่ได้กลับมาลองเล่นดูแล้วก็ ผู้เล่นเก่าได้เล่นด้วยนะ เอาเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
Round two. Ready, go!
เอ้ยใจเย็น โอ้โห ยังไง ย่า ห้าเดียวครับ
Knockout! Round three. Ready, go!
เตะครับจังหวะนี้ นี่โอ้โหเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย ตีลังกากลับหลังครับ ตีลังกากลับหลังฮะ อาชู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแพ้ว่ะ
Round four. Ready, go!
โอ้โหเจอเตะเจอเตะไปครับตรงนี้ อะชั่ว มายังไงครับจังหวะนี้ นี่ สวยงามครับ แต่ถ้าต้องเจออากิระหรือเปล่าจำไม่ได้นะใช่จริงๆด้วยอากิระนะครับ ด่านนี้ก็ทำมามันดีขึ้นนะฮะเออภาพกราฟิกโอเคเลยว่ะ มีงงมีเหงื่อนะ
Round one.
แบบนำ engine ของยากูซ่ามาใช้นี่ก็ถือว่าดีอะ โอ้โหสวยงามครับเจอสวนไป ตีลังกากลับหลังตีลังกากลับหลังครับ เตะครับเตะ นี่
Round two. Ready, go!
มา สวยไม่โดนครับ นี่ อาชู อากิระจะหมัดหนักอย่างเดียวนะครับ นี่คอมโบต่อเนื่อง ถึงกับสลบ
Round three. Ready, go!
นี่ ทำอะไรทำอะไรกัน <laughs> มันมันต่อยขามันโกงกันไว้ โอ้โหมันพุ่งชนนะฮะ ถึงกับกระเด็นเลย โอ้โห ถ้าไม่ตายหรือเปล่า
Ready, go!
อย่าให้เอาจริงโอ้โหเจอมันผลักฮะ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเซ เรียบร้อยครับ อ่าเอ้ย bonus stage ป่ะ อันนี้เป็น เป็นด่าน bonus stage นะครับน่าจะจบไปแล้ว น่าจะชนะอยู่ชนะนะชนะนะ เฮ้ยโอ้โหมันทุ่มว่ะ ท่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหเรียบร้อยครับมันก้มนี่หว่า
Round two. Ready, go!
โคตรโกง โอ้โหฟันศอกด้วย เฮ้ย โอ้โห เกือบชนะแล้ว
Round three.
ยังไงครับเนี่ย สูตรนี้ใช้ไม่ได้ เฮ้ย มันบล็อก แล้วมันทุ่มเลย ตกละตกสนามครับแพ้ อีกด้านหนึ่งครับ <laughs> แต่เล่นตัวนี้ครับ เล่นพระฮะ <laughs> เล่นพระนะครับ ลองเล่นพระหน่อย โอ้โห ดานิส มา เข้ามาเลย ยิ่งกว่าไซตามะอันนี้ <laughs> มา อาชู อาชู มา มา นึกว่าเทนจินฮัง <laughs> มา อันนี้มันหมัดหนักครับ เป็น พระญี่ปุ่นหมัดหนักฮะ อาชู มันแบบมันต่อเนื่องกันมาก คอมโบคอมโบ เรียบร้อย มา เจอกันริวไม่ใช่ เจอซูโม่กายครับ แหม ไม่ได้เจอกันนานนะ
Round one. Ready,
อาชู อุ้ยโอ้โหโดนเฮดบัต มา โอ้ยถึงว่าตกตกเวทีไปเลย <laughs> ตกเวทีไปแล้วครับโอ้โหถึงกับกลิ้ง มันมีหลายท่ามันมีท่าเตะหลายท่าโพสนะไอตัวนี้มันมีหลายท่าคอลเลกชันของมันนะ <laughs> มีย่อมีย่อโชว์อะ มา เจ เค มารูฮะ อารมณ์เหมือน เข้ามาเลย
Ready, go!
มา ว้าชูไม่โดน ทุ่มซะเลยนี่ มา เจอท่าโพสของพระหน่อย
Round two. Ready,
อาชู หมัดหนักนะเว้ยบอกให้ หมัดหมัดพี่หนักนะครับ หมัดพี่หนักมากบอกเลย กระโดดถีบ โอ้โหเรียบร้อยครับ มา อันนี้เจอเพิ่งเจอครั้งแรกเลยเนี่ย อันนี้ไซอิ๋วน้อยฮะ แนวการเล่นก็จะกวนๆหน่อยฮะ
Ready, go!
อาจู นะ คือตัวมันเล็กฮะ โอ้โหโอ้โห เล่นไม่ได้เลยนะ มา มา โพสท่าหน่อย มา เรียกว่าสวนกลับครับ
Round two. Ready?
ก็จะมีระบบการบนการล่างด้วยนะอย่าลืม นะมีโยกไปขวาไปซ้าย ทุบหนึ่งหัวทุบหัวหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยโอ้โหหน้าฟั่มไปแล้ว นะมีตะบัดขาด้วย เตะเรียบร้อยครับ หัว ด่านก็มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่า
Time for a combat seminar.
พื้นที่ให้
Round one. Ready, go!
โอ้ย อะไร เฮ้ย มันล็อกแขนอีกแล้ว โอ้ยเซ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  เฮ้ย มันหักขา ถีบสักทีฮะ
Round two. Ready, go!
โอ้สักทีฮะ โอ้โห ยังไงครับ มา นี่นี่เจอท่าโพสเข้าไปมีหลายท่านะจ๊ะ มีหลายท่านะฮะโอ้โหเจอตัวละครคาราเต้เจอสายสายดำสายขาวนะ เจอทุกสายอะ โอ้โหด่านนี้
最強の格闘技を教えてやる。
ออกมา
Round one. Ready, go!
อาชู มา คาราเต้เหรอมา นี่พี่จะใช้เท้าใช้เท้าโชว์ โอ้ยโดนต่อยท้อง โดนต่อยท้องเฉย อาชู อะไรเดี๋ยวก่อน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  ทุ่มเลยโดดถีบหน้า
Round two.
เริ่มมีปิดสนามครับ มีปิดสนามด้วยก็ดีเหมือนกันนะ โอ้โห เฮ้ย อย่าให้พี่ของขึ้น นี่เขี่ยขา บอกเลยว่ายังไปได้อยู่ครับ เราสุดท้ายแล้วปะเราสุดท้ายแล้วฮะ โอเค
Round one. Ready, go!
โอ้โห โอ้โห อาชู คือมีลูกมั่วนิดหน่อยก็สู้ได้ครับเกมนี้ ไม่ต้องไม่ต้องจริงจังมากครับ แต่ก็แต่ก็ถือว่ายากอยู่นะในการกดคอมโบคอมโบ
Ready, go!
มา โอ้โห เจอผลักไปหนึ่งทีฮะ ทุ่มครับ เรียบร้อยครับ รอบนี้ผมจะจัดการเจ้านั่นให้ได้นะครับ ไป รอบนี้เอาจริงครับ หวังว่าจะจัดการมันได้นะ
Ready, go!
มา โอ้โห มันเลือดเยอะอะ กันสู้กับมันต้องกันด้วยเลย โอ้โห มันทุ่มอ่ะ โหดจังให้ตัวนี้
Ready, go!
มา ผมล็อกกันครับ กันครับ กัน กัน เรียบร้อยเป็นไง <laughs> อย่าให้พี่เอาจริง ต้องชนะสิฮะ
Ready, go!
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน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  เดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเอ้ย โอ้โห นิดเดียววะโถเอ้ย เกือบไป หน่อยแน่ เซ็งเลยแพ้
Game over.